ที่นี่ที่ไหน
ซานตาเฟ่
ซันตาเฟ่ อ่ะสวัสดี
ซานตาเฟ่ใช่ไหมไม่ใช่
เนี่ยซันตาเฟ่ พาลูกมากินซันตาเฟ่อ่ะไอแพดมา
ปกติมันกี่ลูกอ่ะจริงๆไม่ต้องกินสองคน
พาลูกมากินซันตาเฟ่
อะไร
623 บาท3 คน 3 คน <laughs> ตอนนี้ไปเพิ่มเน็ตที่บ้านเอา50 เมกเอาให้แรงๆ <laughs> ขยันครับขยัน ต้องขยันเยอะๆนะครับ ไม้เท้าเหรอครับไม้เท้าขายอยู่เสกไม้เท้า100 บาท ค่าส่งอีก100นะครับ ค่าส่ง100ตอนนี้พาลูกมากินข้าว <laughs> อยู่ที่เซ็นทรัลบางนา ซันตาเฟ่ใช่ไหมซันตาเฟ่ ซันตาเฟ่ชั้น5สวัสดีครับมีอะไรจะถามเกี่ยวเรื่องมายากลถามได้เลยนะครับ ถามได้ กลแหวนครับโอเค อันนี้คือกลแหวน จับ หมุนปุ๊บเข้าไปอยู่ในมือ เวลาเล่น เคลียร์ หมุน ตอนหมุนตัวนี้สำคัญ เอานิ้วชี้เอานิ้วนางจับเข้าไปอย่างนี้ ทำเยอะๆทำบ่อยๆทำมากๆแล้วคุณก็จะคล่องเอง เสร็จ ทำแบบให้มันลื่นเลยอย่าแหวนหลวมมากนะครับก็คือใส่ต้องไม่หลง ต้องพอดีถ้าเป็นไปได้ทาแป้งนิดนึงตอนเล่นทาแป้งนิดนึงจับอย่างนี้ดู นะ จับดู จับทำเยอะๆทำเยอะๆข้อสำคัญ
ทำ
กำลังกิน สเต็กปลา
นั่นเลย
เป๊ะเลยนะ
ขึ้น
แก้มัน
ขยับเอ้ยเหมือนที่นู่นอาจารย์
เยอะเนี่ย
ทำไมเดี๋ยวนี้ต้องคิดทรงอย่างนี้นะ ดูดีๆ ฮึบจับ ทำเยอะๆทำให้เป็นหมื่นๆครั้งเลยครับจะได้คล่อง ทำให้เป็นหมื่นๆครั้งดูช้าๆใจเย็น
ซานตาเฟ่
น้ำเย็น
ช้าๆ
ซานตาเฟ่ค่ะ กินได้ เทซอสให้ แล้วเขาทำอย่างเงี้ย
ตลาดนัดจตุจักรต้องเสาร์อาทิตย์ครับ
เขาหยิบซอสมาใช่ไหม
ตอนนี้อยู่เซ็นทรัล
เขาเท
เซ
พนักงานเดินมา
จับ
เดี๋ยวทำให้ค่ะ
นะครับ
แล้วเทแบบเทในสเปคเขาเลยมาเทบนของเขาเลยเขาแบบ
ดูดีๆมอง
โอเค
นะครับออกมาฝึก
ไม่เข้าใจจริงนะ คือจะแบบตัดสินสวยๆหน่อยเออทำเป็นรูป
ฝึก ฝึก
ไปหมด
ลงโต๊ะไหม
ใส่เกลือไงฮะให้มันจมใช่ไหมต้องใส่เกลือ
พิซซ่าไม่มีแล้วค่ะ
ถ้ามันลอยให้จมต้องใส่เกลือ
พิซซ่าน้ำเลี้ยงให้เขาเทเองเลย
เออ
งั้นเหี้ยเดี๋ยวเทไม่ไหวแล้ว ขอไปนั่งพักกัน
มันมีสเต็ปถ้ามันลอยแล้วมันไม่จมบิดฝาให้แน่นบางทีมันก็จะจมนะครับ
ขอให้
อ้าวเจอเดี๋ยวอาจารย์อยู่เซ็นทรัลชั้น 5 <laughs> จับลุบเสก จับปุ๊บเสกโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อน นะครับแค่นี้นะครับ โชคดีครับ
บาย